สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านวันนี้พบกับ Baonit SolarcelTublan อีกครั้งนะครับผม วันนี้ Baonit จะพาแฟนเพจไปดูวิธีการอ่านค่าในส่วนของ E meter นะครับหรือว่าตัวหม้อไฟของการไฟฟ้านะครับที่เปลี่ยนใหม่นะครับผม ปัจจุบันนะครับหม้อแปลงของ ไอตัวหม้อไฟของการไฟฟ้านะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแบบจากแบบจานหมุนนะครับมาเป็นแบบ มิเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมหรือเรียกสั้นๆว่า E meter นะครับ ก็บ่าวนิดจะพามาดูว่ามันจะมี ฟังก์ชันหรือการอ่านค่าแต่ละค่ามันจะมีค่าอะไรบ้างนะครับ อันนี้มาที่ตัวหน้าจอนะครับก็จะมีปุ่มกดที่นี่นะครับ ก็คือ ถ้ากดไปตอนแรกนะครับมันก็จะมีหน้าจอขึ้น โชว์สถานะนะครับตัวเลข หน้าจอแรกครับกดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นโค้ดอ่าศูนย์เก้าศูนย์ก็คือเอาก็เป็นช่วงหน้าจอโชว์วันที่นะครับ โค้ดต่อไปก็คือศูนย์เก้าหนึ่งครับก็เป็นเวลาปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงสามสิบเก้านาทีนะครับ กดต่อไปก็จะเป็นโค้ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับผม มันก็จะเป็นหน่วยไฟฟ้าที่ใช้ไปแล้วนะครับ กดต่อไปก็เป็นศูนย์ศูนย์เก้านะครับหน่วยไฟฟ้าที่ใช้ไปครั้งที่แล้วนะครับ กดต่อมาอีกครับผมก็จะเป็นโค้ดสามร้อยนะครับผม ก็ มันจะเป็นหน่วยไฟขาออกนะครับ ก็จะเป็นหน่วยไฟที่เกี่ยวกับถ้ามีใครใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับถ้าผลิตไฟเกินนะครับมันก็จะโชว์ออกไปครับต่อมาสามศูนย์เก้านะครับผมก็จะเป็นหน่วยไฟ ขาออกครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็ศูนย์เก้าสามนะครับผมเป็นหน่วยไฟที่ใช้ในขณะนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นโค้ดห้าร้อยนะครับ เป็นแรงดันไฟฟ้านะครับผมว่ากี่โวลต์นะครับแรงดันไฟฟ้าตอนนี้นะครับ ต่อมาก็โค้ดห้าศูนย์สามนะครับ เป็นกระแสไฟฟ้าที่ใช้ในขณะนี้นะครับผม แล้วก็โค้ด ห้าหนึ่งสองนะครับ เป็นค่า power factor นะครับของการไฟฟ้านะครับที่ใช้อยู่ถ้าเรากดมาอีกรอบหนึ่งมันก็จะมาหน้าจอ นะครับ หน้าจอเริ่มต้นนะครับ ถ้ากดมาอีกรอบหนึ่งมันก็จะเป็น มาที่โค้ดที่ศูนย์เก้าศูนย์ครับวนมาอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับนะครับ มันก็จะวนมาหน้าจอเดิมนะครับ ก็ E meter ของการไฟฟ้านะครับผม หรือ Electronic meter นะครับก็จะมีในส่วนของโค้ดทั้งหมดนะครับสิบโค้ดนะครับตามที่ บ่าวนิดได้ ได้ลองกดดูนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ค่าแต่ละค่ามันก็จะมี ความหมายแล้วก็วิธีการ นะครับการตรวจเช็คนะครับผมว่ามันคือค่าอะไรนะครับผม นะครับ